คงความสด
ท้องตึงเหมือนหมาของมันน่ะพูดแล้วไม่แล้วปลาตึงวัดที่กระตึงไปเอาตังค์มา
อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะแต่ เสียดายของเลยล่ะ
น่าน่าจะบอกได้เตอร์แต่มีผงฟูมไม่มีอะไรก็คุยกันได้คนเรา
บอกได้เนาะ
ได้แล้วมันมีเราจะได้ไม่มีเราจะได้หา
ไม่ ปก ปกตินะผมผม
แต่เอาใส่ถุงเลยก็ได้
ไอ้แช่น้ำก่อนนะแต่ เอาเชือกร้อยแล้วแช่มันก็ได้อยู่นะ
เอาจะว่าแก้ได้อยู่นะต้องต้องตีที่เดิมเลยตีแบบเนี้ยไม่ต้องไปไหน
แต่ถ้าเอาขึ้นเรือเลย เออ เออ
เอาขึ้นเรือคือกลับ มันถึงจะสุด
อืมถ้าถ้ามันลากไปมันก็ตายอยู่ดีอะ
ลากไปลากมาตาย
มันก็อืดอยู่แล้ว โอ้มันขึ้นเมื่อกี้ไม่ทันเนี่ยเหยื่อก็มาโอ้
สามตัวเลยนั่นน่ะ <laughs> สาม
เซ็งเลยเฮ้ย
ท้าทายมันท้า
เอามามามา
ท้าทายมันท้าทาย
ท้าทายระบบอีกแล้ว
ไอ้อมแต่ตั้งหลังอ่ะหม้อสปูนมาของนั้นมันลุกกระดีมันเหิน
ถูกต้อง
ต้องสปูน
จะได้กระตึงกัด ลากมาเรื่อยๆถ้ามันผ่านหน้ามันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนสปูนดูสักตัว
เออมันกินสีเดียวจริงไต
ขอโทษครับ ให้แจกคนละตัวแล้วนะครับ
มันขาดแต่วันนั้นน่ะ
<laughs> ทำขาดเอง
เออว่ะ
ต้องไปหาซื้อแล้วอย่างนี้ แล้วเราไม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะว่าจะมาไว
น่ะ
นั่นเอา
เหยื่อเหยื่อไม่ได้เตรียมสักอย่าง
กินสีเดียวด้วยนะ
เปิดน้ำแล้วน้ำไหมนะเปิดได้เลย
อ่ะแต่ ตายโอ้ลืมให้ไหมลืมมาแช่ด้วย
ไม่เป็นไร
คาราบาว
เออเอาไว้นั่นแหละก่อน
ไว้ก่อนนะซื้อมาให้สองขวด อ๋ออ๋อมันอยู่ไหนเนาะมาแช่นะ พวกน้ำพวกอย่างนี้ เดี๋ยวมาแช่ไปหรอ
หมดแล้ว หมดแล้วสิบกว่าคนอะ
คาราบาวนะ
คาราบาวยังนี่ คาราบาวก็โค
ถ้าเอาบอกนะไทย ซื้อมาให้สองขวด เช้าบ่าย จะได้มีแรงพาย
ให้น้าโอมเขาเล่นของใหญ่ไปไอเราเล่นของเล็กแล้วกันครับไม่รู้หรอก
ปวดหัวเลยเนี่ย
เราไม่ชอบของใหญ่ครับชอบของเล็กก็พอแล้ว
ดูนะถ้ามันกัดสีนี้อีกนะนี่เราลากเป็นสิบเที่ยวนะไม่กัดนะ
อยู่ที่จังหวะเอ้าจังหวะเดียวไม่ออกเอง
ถ้ามันจะโมโหเลยแหละถ้ามันกัดอ่ะ
เดี๋ยวสั่งวิธีไปแล้วรอมาสามสี่ตัวเลยสีนี้
เออ เฮ้ยแต่สีนั้นมัน น่าจะอยู่ในหน้าแล้วมันนี่ดีนะ
เหมือนลุงนะสีแบบ
อืม
แต่ว่าขาวหัวแดงน่าจะโดนนะดูมันก็แวบอยู่
อ๋อลองยี่ห้อนี้บ้างก็ได้
ปกติพวกนี้อ่ะขาวหัวแดงมันสุดยอดอยู่หรอก
เมื่อกี้ที่โดนขาวหัวแดงนั้นมันตัวน้อยอ่ะ
โอ้ลึกจัง
นั่นน่ะ
พอเลยไป
น่าจะเป็นมายาลาบป่ะ
ไม่ลาบเหรอ
อยู่ไหม
อยู่ปางอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
เออ
อยู่ยัง
ไม่ออกนะ
เข้าหินไหม
ไม่ใช่นะเหมือนจริงไหม
ยังอยู่ไหม เหมือนยอดมายาลาบอะ
อยู่ไหมเนี่ยฮะ
ยังอยู่ไหมครับ
น่าจะไม่อยู่แล้ว จริงอ่ะ เฮ้ยยังอยู่ป่ะ
เหมือนเหมือนสายมันยังอยู่นะเหมือนป่ะ
ปลาอยู่
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
ออกแล้ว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 
ออกแล้วออกแล้วแล้ว
เกี่ยวหน่อยนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเข้าใต้ท้องเรือ
เดินถอยถอยก่อน
เดี๋ยวเข้าใต้ท้องเรือ ใสสวยอยู่ได้อยู่
โอ้สวยดิเลยไม่ได้ได้อยู่ได้ไงล่ะ สวยเลยล่ะ
เอาเร็วๆน้าอมทำแต้มหน่อยเร็วๆ ไม่ใช่การทำมาหากินเลย <laughs> ใส่หัวให้คนละสี <laughs> แบ่งคนละตัวแล้วนะ
กินกินอยู่สีเดียวนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงละ
เอาเอาตัวเล็กไหม
ไอ้ไอ้ไอ้เอาที่เกี่ยวสวิงออก ไม่เป็นอย่างหรอกสวิงไม่ตกหรอกออกเลยจะได้เออจะได้เอาปลามาง่าย
เนี่ย เดี๋ยว มันเบื่อมันเกี่ยวไอ้อันนี้แหละ เกี่ยวตะตะไคร่สวิง
ไม่เป็นไรครับผม เครื่องร้อนช้า
อืมเสียงอยู่
ดีเซลดีเซล ให้อันนี้เข้าไปก่อนให้เบนซินเข้ากันนี่ก่อน โอ้ย นั่น โอ
อุ้ย้ ใหญ่เนี่ย
โหนี่เห็นหลังเลยไทยมันเล่นน้ำอย่างกับ โอ้นี่เห็นหลังเลยเนี่ย พาด
เดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูตัวใหญ่เนี่ย
โอ้
ผมไม่
เห็นคีบหลังเลยอ่ะ นี่มันจะโดนตรงนี้แหละมันจะโดน
มันก็บอกลำบากเลยนะโอมเอ้ย
มันจะโดนตรงนี้แหละ ยืนเก่งตั้งนานครับ
กินข้อเลยเหรอ
ความสนุกมาแล้วครับ
ครีมนี่ไว้นี่นะ
อืมแค่แค่มีปลาให้เห็นนี่เราก็
ครีม
แค่มีตัวขึ้นให้เห็นนี่เราก็อุ่นใจแล้วครับ สำหรับปลากระสูบนะครับ เพราะมันจะมีให้ลุ้นตลอด อ่า มาฝั่งนี้โอ้นุ่นขึ้นนุ่น บุย
โอ้ย เขาปลดไปแล้วนะเมื่อกี้นี่
อุ้ย
อยู่ไหม นั่นไง
ถึงตาผมแล้วครับ
สีอะไร
สีเขียว สีลุงไม่กินเลยอ่ะ
มันเป็นสีแดงเหรอ
กินสีเขียวเฉยเลย
ระวังตอด้วยเมื่อกี้มีด้วยตรงนั้นอ่ะ
ตัว
อืมไต่ช่วยหน่อย เราทำงานเป็นทีมครับ <laughs> ไม่นับรายบุคคล โอ้ยตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ยนี่หมาจริงๆเลย
อ๋อไม่ไม่ผมผมค่อยๆไต่ระดับครับอันนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อย
โอ้โห โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่กว่า
ในน้ำเหมือนตัวเล็กเลย
เอ้ยกินสีเขียวได้สีเขียวแล้วกินสีแบบนี้ ออกแนวเขียวๆหน่อย
action เราจำได้ไหม
ขี่มด
เดี๋ยว
โอ้สวิงนั่นไม่ได้เรื่องแล้วนะ
มันไม่ได้เกี่ยวลึกเลยมันมันเกี่ยวทีละสามตาสามตัวเบ็ดเลย เซ็งมัน
ได้อยู่ใช่ไหมแต่
อ่ะ
ดีไม่เข้าลึกเออได้ละ
เอา เอาขอชิม
ได้ละ เอาไว้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเรามันกัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนแล้ว
เออ ใช่กัดตัวไหนเอาตัวนั้นก่อน นี่กัดสีเขียวเอาสีเขียวนั่นก่อน
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อ
เออไม้แรกเลยเฮ้ย หลุมนี้
เออเราจะสู้สีเขียวไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยแน่นอนนี่ครับเออเธอ สีลุงไม่เอาเลยไม่มีสกิดเลย เดี๋ยวตัวใหญ่ข้างหลังเนี่ย โอ้ใหญ่จริงๆแต่ผมว่าถ้าใส่ปลั๊กไว้ผมว่ามันเอานะ ถ้ามันขึ้นจิบอะ เดี๋ยวผมว่าใส่ปลั๊กไว้สักคันก่อน แล้วก็ ประมาณว่า
หลักหลักจริงไหมนะเอาไม่โดน มาก่อนเลย
ประมาณว่าเตรียมตีเลยข้างหลังเนี่ยใส่ปลั๊กไว้อะ สักคันหนึ่งอะ เอา
เกี่ยวกันเลยเฉยเลยอุตส่าห์หลบกันแล้วนะ
ตอนนี้เหยื่อรักกันมาก
ใช่ก็ พันเพิ่มมั้ง
โอ้โหเฮ้ย มาคู่เลยดูของใครโดนมาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอเคเลย
เอาคนละข้างไม้เอาเอาครับ
อ่ะ
มา
ใครก็ว่าใครแล้วครับตอนนี้
เอาละเอาละลุ้นเก่งข้อมือแล้วครับ
ไม่โดนสักคน <laughs> เหยื่อ
ไม่โดนฮะ
action เสียอีกโอ้ยเออดีแล้ว ก็เกี่ยวซะไม้นี่ เบื่อมันละ เออเรา
อยู่ดิครับอยู่ดิครับ
เขาปาดหน้าไปเขาปาดหน้าไป
ขึ้นจิบนี่ จะเหลือเลยครับ
ใจเย็น ตักก่อนค่อยว่า
<laughs> ไซส์สวยเลยครับ จิบยิงเฮ้ยจิบยิงก็ไซส์สวยดีครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ดีครับ
โอ้โหโลครึ่ง
ใหญ่กว่าคนอื่นเขาเลยนะครับนี่ครับ
โอ้มีไซโล
เห็นไงล่ะครับ
เออแน่นอนตัวเนี้ย
ครีมอยู่ไหนครับ
เออแน่นอนจริงๆเลย
เอาครีม
ครีมครับครีม
ตีจิบมันไม่พลาดอยู่แล้ว ปลั๊กตัวเนี้ยเอ้ยเอ้า
นี่ก็โดนอีกครับ
โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
เอาครีม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกระชากแล้วไม่อยู่
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ใช่นะใช่ใช่ก็ใช่
สวยครับสวย
อุ้ยกระชากแล้วเนี่ย
อืมไซส์สวยเนาะไต่เนาะ
เอ้ย
อ่าไต่จุกพาเรามาเจอกระสูบอีกแล้วนะครับ
เมื่อกี้
นี่
โดนตรงไหนยังไม่ได้เลยตรงนี้
อันนี้ตีจิบนะครับ ใครอยากมันก็มาเลยนะครับ
ไปเลยตัวนี้
ไต่จุกห้วยสมง แล้วแต่โอกาส
มันไผมันมัน
มันใครมันมันใช่ เจอบ้างไม่เจอบ้าง วันนี้แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแซงวันนั้นแล้วนะครับ
<laughs> ตัวนั้นทั้งวัน หน้าแห้งกันเลย
มามามาจิบที่ไหนอีกมาเลยสายเนี้ย ผมจะรออยู่ตรงนี้แหละ
เพราะนั่นปากเขาอ่ะ
สบายใจละ
พายพายตามฝูงจนปากเขาเลยวันนั้น
อืมวันวันนี้เรารอดแล้วเก็บปลาชุดแรกแล้วนะครับตอนนี้ ทำการเก็บปลาชุดแรกก่อนรวมทั้งหมดก็ เจ็ดหาง ใช่ไหม ชั่วโมงแรก
เอ้าเมื่อคืนไอ้มันโผล่มาจากไหนวะไอ้ น้องปลาขยงแต่มันเอาเหยื่อทอดหนอม
ใช่เลยตก
หางมัน น้องปลาขยงไซโล
กระสูบอะ ชะโด
ไอ้ท่อข้อแขนเนี่ยไอ้ไซโล
มีอยู่แล้ว
แต่มัน
ปลาใหม่
ที่แหเยอะเกิน
แต่ละชุดแรก
โอ้เงียบ ไปเลยนะ
ไป
ไปดูข้างบนก่อนแล้วค่อยวนมา